รักแร้ใหญ่ อันนี้ก็ผูกใหญ่นะทุกคน ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ
เธอไม่ต้องใส่ชุดสีน้ำเงินใช่ไหม
อ่ะ แข่ง
ใช่หรือว่าใส่
ไม่ใส่
แล้วเธอเต้นแข่งเหรอวันเนี้ย
เจ้าภาพขอ
ม่วงกับม่วงกับแดง ม่วงแดง ฮะ ม่วงแดงน้ำเงิน ฮะ
อะไร
ม่วงแดงน้ำเงินไหม
ไม่ได้ยินน้องถามว่าอะไร
ใส่สีอะไร
เตอร์ยังไม่มาเลยค่ะ
พูดว่าอะไร
ไม่ตั้งใจฟัง
ฮะ
ไม่ตั้งใจฟังไม่
คนข้างๆสวย
พูดว่าอะไรอ่ะ น้ำพูดว่าอะไร ห้าร้อยเฮ้ยอยู่เป็นยังไงอ๋อดีพูดว่าอะไร ห้าร้อยห้าร้อย ฮะ เอ๊ะ หมดเลยหมดเลย
เงินอะกองใหญ่
หาแม่ ชอบอย่างเงี้ย
ถ้าหน้าบ้านทะเลาะกันแล้ว ไอ้น้ำกับนุ ทุกวัน เหมือนหนูทะเลาะกับพี่ฝ้ายทุกวันเลย
น้ำพูดมา
ใครเหรอ
ไอ้น้ำกับนุอะ ก็ไม่ต่างอะไรจากหนูกับพี่ฝ้ายนั่นเนี่ย เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เป็นเพื่อนกัน เดี๋ยวก็
พูดอยู่ในลำคอเวลาไม่ได้ยินก็แม่งเป็นอย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ย
จริงจังไปน่ะ
งอนอีกแล้วเหรอ
พูดพูดอย่างเดียว
ถามมาพูดว่าอะไร
ถ้าไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังอีกแล้ว
เนี่ย ก็บอกว่า
กินของน้องไปแล้ว ค่ะวันนี้เต้นสีหนูหรือว่า
หน้ากระดาษ
ชายครับ
โอเรปาเจ็ดโอระปาเจ็ดมันนั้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 นปาเด็ด รีบกดก่อนราคาจะดี ขอบคุณนะพี่ตุ๊กตา เอ้ยมีคนบอกว่าเดี๋ยวจะบอกน้องนุ่นว่าคุณใบเปย์ผู้ชาย <laughs> คุณทราย เอาแล้วไอ้ เอา แล้วใบมีคนฟ้องแล้วว่า ไปเป็นผู้ชายจริงเหรอ
แม่งขาดในเลย
เมื่อเขา ใครเป็นคนพิมพ์
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเราจะส่งศิลปินของเราไปรำนะครับ
นี่เข้ามาเงียบๆไม่อาจหลุดลอดสายตา
พร้อมด้วยวงปี่พาทย์ยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
คนได้หรอกนะ พี่เองใบพี่สาย
นะครับ
พี่พี่
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าภาพคืนนี
พี่สายเนี่ยที่ไม่มีรูปอะไรพี่พี่สายน่ะ
้ คุณพี่ทัศนีงามตรงนะครับและครอบครัว นะครับได้บนบานศาลกล่าวไว้
พอใจ
ก็ขอให้ท่านได้สิ้นสินบาทขาดสินบนนะครับ
ไปไหนจะเอาไปด้วยคือเขาเลือกไว้
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยในหน้าที่และการงาน นะครับรวยแล้วก็ขอให้รวยอีกนะครับ หลังจากกลับมานะครับเราจะเริ่มโหมโรงและทำการแสดงทันทีครับอดใจรอสักครู่เดียวครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี นะครับและเขตใกล้เคียงนะครับ
เสื้อมันมีชัยอ่ะ
อยู่ภายนอกก็เข้าสู่ภายในได้เลยครับ
บ้านนี้แบงค์ยี่สิบเยอะมาก
กี่คน
ถ้ายังเห็นราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทยังกดได้อยู่นะคะ ตัวนี้ห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะห้าสิบ ห้าสิบ
เรื่องมึงเนอะ
เอ้ยห้าสิบมิลลิลิตรดิเออถูกห้าสิบ
อยากพูดอะไรก็พูด อยากพูดก็ไม่ต้องพูด เงียบๆไป ต่างคนต่างอยู่ไป
ทะเลาะกันละทุกคนเอ้ย
จะมาฟังแล้วกัน
เออเอาเอาเออเอา ทะเลาะกันแล้ว นี่แหละมันเป็นปกติของแม่เครื่องแล้วก็ศิลปินนะทุกคน ที่จะต้องมีการปะทะกันบ้างค่ะลงกันบ้างมี
อย่ามาแอบถามแล้วกัน ยังไม่เลิก ถ้าเขาไปเอาเขาไปเอาชุดแล้วนะ ยังไม่เลยแต่เรา พูดไว้ต่างคนต่างอยู่ไปแล้ว
อุ้ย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  เอาละเอาละ เรื่องใหญ่ละทีนะ
ติดไหล่ข้างติดแขนข้าง
ลองไปก่อนนะทุกคน
<laughs>
ไปภาคในวะ
เจนห้ามสิ
มัน มันไม่อยากฟังเห็นปะพูดก็ไม่ฟัง
<laughs> กับพี่ฝ้ายไม่เคยทะเลาะใช่ถูก ไม่เคยเลย
ไอ้นี่ก็เล่นแต่เกม
อย่าบอก
เฮ้ยดูดิดูดิ หนูหนูดูเชน
อุ้ย
ดูดิ
ทำยะเฮ้ยเป็นยะ
อะไร ดูดิ
ยามศึกเราลบยามสงบเราลบกันเองใช่
ทำไมอ่ะ ล้างมาดิ ดูดิ เซฟเหรอ จริงออก เกิดอะไรวะ
น้องเด็กอ่ะ
ฮะ บอกแน่ อันนี้จากแม่ตุ๊กจิ๊บ นี่
เรียกทำไมเนี่ยห่างตายาวเป็นอะไรเลยเนี่ย
สวย ดูดีเลยนะ อีกหน่อยให้เข้าประกบหูก่อน
จะพันหูอยู่ละ
อันนี้ของอันนี้ของแม่ตุ๊กจิ๊บ อันนี้ของแม่จุ๊บแจง กับ คุณจุ๊บจุ๊บ
ตอนแรกอะเชื่อ
แต่ว่าอันนี้อันนี้ของของแม่แม่จุ๊บจิ๊บจริง อันนี้ของพ่อนุ๊กแม่ไหม
ขอบคุณมาก
ไม่รู้ อันนี้ของ
กำลังจะปลอมตัว
แล้วยาวมากห่างตาเติ้ลเนี่ย
ไม่มาเล่นไปเล่นตลก ก็เหลือเฟือ อะไรวะ
จะลบยังไงวะเนี่ย ไม่ลบแล้ว
แต่งแบบเมื่อวานดิห้านาทีอ่ะ
<laughs> อ่าสามร้อยห้าสิบแล้วนะจ๊ะไปโปรต่อไปเลยนะทุกคนอันนี้ราคาดีดแล้วนะจ๊ะ ต่อไปเป็น กันแดดที่เราใช้ ทุกวันตัวนี้ ตัวนี้ใช้กันแดดตัวนี้จะกันแดด เอ พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะทุกคนตัวนี้กันแดดกันไฟหน้าเวทีได้ดีเลยแหละ ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะกลิ่น กลิ่นหอมตัวนี้ จะราคาปกติสองร้อยเก้าสิบนะแต่ว่าจะได้ในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ ตึ๊บ ปักหมุดให้แล้วเด้อ สนใจสั่งค่ะคุยหลังบ้านหน่อยค่ะ ไม่ได้ค่ะไม่คุยหลังบ้านค่ะ ถ้ากดสั่งเรามีตะกร้าให้กดสั่งนะคะไม่ไม่ไม่สะดวกจะคุยหลังบ้านนะคะ เรามีตะกร้าให้กดสั่งอย่างสะดวกสบายนะคะ ไม่มีการคุยหลังบ้าน ใดๆทั้งสิ้นนะคะ สั่งในไลน์เอานะคะ
เฮียสรุปชื่ออะไรอ่ะ
คุณตกใจสวย
คุณบวยก็ได้
นี่คุณแล้วดีที่แล้วก็จะพยายามไม่ฉีก พี่ว่องอ่ะ โต้ชื่ออะไร ชื่อชื่ออ่ะ แม่อะไร แม่อะไร บอลลอยอ่ะ
ตื้อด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 ื้อ
ไอ้แหวงสมอยอะ
ก่อนนะ
อย่าทะลึ่งให้มากอย่าทะลึ่ง ลิเกอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
นี่ภาษาไหนภาษา บ้าเลยใช่
ผมว่าเหรอ
มันแรง มัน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 พูดกลับอันนี้เหรอ
ลิเกอย่าทะลึ่ง
แรงเขาบ่อย
อืม
ไป แรงเขาบ่อย
สองทุ่มหน้าแป้งเรื่องหน้า
ทำไฟไม่เห็นเลยเนี่ย ทำไฟอีกเนี่ย มาตายไง ไฟไม่แน่ด้วยไม่มีกำไร
หลังก็ไปเป็นช่างไฟ ไม่เล่นเก
ไม่มีไฟแดงมั้ง ไม่แน่ด้วย
พี่ไฟแหลมไว้ไฟไฟเหรอ
เออ ทำได้หมดเลย
ค่ะ
ได้จากปากต่อเลย
กดได้นะคะมีสองสีให้เลือกจะได้นะคะเท่าไหร่นะจ๊ะ
เป็นโรคนะ
ใครที่ผิว
ดำๆนะ
ขาวเหลือง
ใช่ไหม
ตากแดดเหรอ
อะไร
ตากแดดเหรอ
ขาวเหลืองกดศูนย์หนึ่งไปนะคะเลือกในตะกร้าแต่ถ้าใครผิวสองสีกดศูนย์สองนะคะผิวสองสีแบบออกคล้ำออก ออกแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบขาวมากอะไรอย่างเงี้ย
กูแข่งกันทั้งคืนอ่ะกูแข่งทั้งคืนนั่งเนี่ยกูแข่งทั้งคืนอ่ะ
ไม่ไหวเลยเราอะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
หน้าแข่งกับหน้าใครแต่งมา
ก็แต่งช่วยได้อยู่
เหลือร้อยเก้าสิบเก้าบาทหลอดละตัวนี้ใช้ได้นานนะคะ
ไม่ใช่ที่เกเซน
ไม่ใช่ลิเกเต็น
เกเซนแต่งช่วยได้
เอากันแล้ว
ไม่เขียนไม่ได้ป่ะ
ฮะ
ล่างแล้วมันไม่
ก็เท่ากันนั่นแหละ คนละพันใช่ไหม เรียบร้อยกูไม่ได้แต่งนะ ไม้คิวเนี่ยไม้คิวนะ แต่งเองนะไอ้เหี้ยไม่ร้อน
มาพี่น้องมา
นั่งเฉยเลยนะ จบ
โอ้ยนี่แต่รถนี้อยู่ยากว่ะ
รุนแรงมากในรถนะเออ
เมื่อกี้คืออันนี้เลยอ่ะคาร์บอมเลยอ่ะ
จึ๊บเลยอ่ะ
ก็ใครเผลอพลาดเข้ามา
แต่งหน้าเยอะกันดีแล้ว
ไหนวะ
ไม่โอเคแล้ว
เดี๋ยวเอาไป
เราเปลี่ยนข้างดูอ่ะเอาดีๆเหมือนที่เขียนเราเขียนนั่นแหละมาสี่อัน
ขอบคุณค่ะเลือกเบอร์ไปได้นะ
แม่หนู
เลือกเบอร์ไปได้นะใครแบบว่าออกผิวสว่างแล้วแบบว่า
นี่เชิดเชิดสวยค่ะ
ขาวแล้วก็สว่าง
แต่งหน้านิวยอร์กนะคะ
ค่ะ
เขาไม่รู้จักกี่หรอก
จักว่ะ
แต่หน้าใครนะ
นิวยอร์ก
ได้แชมป์ป่ะ
นี่แกมาปีนะ
ได้ที่สองอ่ะแข่งสองคนอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเขาคุยกัน
ไอ้ไม่ต้องคุยแล้วแม่งเปลี่ยนแล้วแม่งมันไม่ได้มันเหมือนอายุไม่กว่าไม่ได้ เอาแบบหล่อๆไปหนุ่มเลยนะ
หน้าบ้านเขาคุยหรือทะเลาะกัน คุยกัน
เฮ้ยอะไร ว่า
หนูก็ลงคอนทัวร์ไปติด
เฮ้ยหล่อมากเลยว่ะ
อะไรก็ช้า
จะเนี่ยทาปากแล้วเนี่ย
มัน ยังไงอะไรก็ได้นะผมแม่ง แม่งขัดอย่างเดียวคือหน้า ผมไม่ชอบสีปากอ่ะ
หน้าบ้านจะตี